ผม
ตั้งอย่างไรจุดตรงนี้
เอาใครไปพูดถูก
จุด
ใครพูดถูก ถูก
อ่าพี่ประสิทธิ์ครับ
ครับ
ครับเมื่อเช้านะครับทางท่านผู้จัดการปริญญานะครับแล้วก็ทางคณะทีมงานของท่านจากการไฟฟ้าจังหวัดสกลนครนะครับท่านก็มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า
คุณหลวงจ๋าจุดนี้มันใช่ไหม เอ๊ะมันไม่ใช่มันเกินเหรอคะ อันนี้มันได้นะ
อ่า ทราบว่าอ่า
เกินไหม
ค่าไฟที่มันสูงขึ้นตั้งแต่เดือนแรกนะครับมันเป็นการครับอาจมันเป็นการ
มันเกินไปชุดหนึ่ง
ขึ้นสูงเพราะว่ามีการสลับสายกันใช่ไหมครับ
นั่นไงคะ อันนี้เป็นนี่แล้วอันนี้อันนี้มันเกินไปชุด
ใช่ครับ
ครับทางผู้ทางผู้รับเหมา ที่ไปติดตั้งมิเตอร์เนี่ยนะครับก็คือมีการสลับสายผิดใช่ไหมครับ
ใช่ไหม ใช่ไหม เกินไหม
ครับผม
ครับก็เลยทำให้อ่าค่าไฟเนี่ยมันสูงขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่สิบหกใช่ไหมครับ
ไม่เกินไม่เกินไม่เกิน
ใช่ครับตั้งแต่
ครับ
ครับผมถูก
ครับทีนี้ทางการไฟฟ้าเนี่ยนะครับทางผู้จัดการท่านก็อ่าแจ้งว่าอ่า ค่าไฟที่มันขึ้นขึ้นสูงตั้งแต่เดือนแรกจนถึงวันที่สิบหกเนี่ยอันนี้นะครับทางการไฟฟ้าเนี่ยนะครับจะไป อ่า ให้ทางผู้รับเหมา ติดตั้งมิเตอร์เนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบ
ครับผม
นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือหลังจากวันที่สิบหกเป็นต้นไปอันนั้นจะเป็นค่าไฟ ปกติของทางพี่ประสิทธิ์ก็ในส่วนนั้นจะให้พี่ประสิทธิ์เป็นเป็นผู้รับผิดชอบ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ใช่ครับ
อ่าเข้าใจแบบนี้นะ
ครับผม
ครับแล้วทีนี้อ่าค่าไฟที่มันเกิดขึ้นนะครับจนถึงวันที่สิบหกเนี่ยเดี๋ยวทางการไฟฟ้าเนี่ยครับอาจจะไปให้กับทางผู้ผู้รับเหมาเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบอันนี้พี่ประสิทธิ์
ครับผม
อ่าเอาเอาตามนี้ไหม
ครับผมเอาตามนั้นครับ
อ่ายอมรับตามนี้นะครับ
นี่เนี่ยมันมันมันมีการจ่ายไปแล้วนะเขาเขาทำเรื่องคืนให้ใช่ไหม
ครับถ้าจ่ายไปแล้วเนี่ยถ้าถ้าจ่ายไปแล้วพี่ประสิทธิ์จ่ายวันที่อ่าบินตั้งแต่วันแรกถึงวันที่สิบหกนี้จ่ายไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ผมผมจ่ายไปตั้งสามเดือนตอนนี้เขาเขาไปตัดไฟไงบาง
ครับ
ก็เลยจ่ายไปหลังจากที่คุยกันที่ประชุมตรง อ่า
เรื่องไฟฟ้า
อบตนุชดอทแล้วอ่ะหลังจากนั้น ผมก็ไปจ่ายค่าไฟอะครับหลังจากนั้นวันวันสองวันผมก็ไปจ่ายค่าไฟทั้งหมด
อืมครับ
ครับผม
อ่าทีนี้ถ้าถ้าไปจ่ายแล้วนะครับเดี๋ยวการไฟฟ้าก็จะคืนให้
อ๋อครับผม
เอ๊ะแล้วแล้วมันจะมีคืนค่าประกันไอ้มิเตอร์มิเตอร์ชั่วคราว
แล้วเขาจะทำเรื่องคืนให้ทีหลังหรือว่าให้หักหักจากค่าไฟฟ้าในแต่ละเดือนไป
จากเข้าเนี่ย คืนเลย
คืนเป็นเงินสดเลยนะครับ
เป็นเงินสด
อ๋อครับผม
ครับคืนเดี๋ยวนะครับผมขอสอบถามการไฟฟ้าก่อนก็ได้อ่าคืนคืนให้ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับของเดือนที่
มกรา เดือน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 แรก
จนถึงวันเดือนแรกจนถึงวันที่สิบหกนะครับ ครับอ่าตั้งแต่วันเดือนแรกจนถึงวันที่สิบหกเนี่ยทางการไฟฟ้าจะคืนให้ทั้งหมดนะครับ
อ๋อครับผม
ครับเพราะว่ามันเกิดจากอ่าข้อผิดพลาดในการสลับสาย นะครับหลังจากนั้นอ่าการใช้ไฟปกติเนี่ยอันนี้ก็เป็นความรับผิดชอบของทางทางพี่ประสิทธิ์นะครับหลังจากวันที่
ครับผม